An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม PewDiePie และตอนนี้อยู่กับรายการเติร์กซ่าและตอนนี้ก็อยู่กับนายเติร์กซ่านะครับ เดี๋ยวมันจะซ่าซ่าซ่าเลยนักหนา นะครับตอนนี้ก็จะมาเล่นเกมฟีฟ่าเอาไม่ใช่นะครับ ละเกม นะครับจากด่านที่แล้วเราถึงด่านเครื่องบินแล้วเราก็มาถึงด่านนี้ นะครับได้ข่าวว่าด่านเครื่องบินนี่อ่านซับไม่จบด้วยเวรกรรม New message นะครับเขาบอกว่า message food hungry มันหิวนะครับ หิวอะไร food อาหารเหรอ ดูอัปเกรดเลือดเกือบเต็มนะครับ ตื้อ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 ตรงนี้มี2ตัว โดดมา double kill double triple kill โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตที่ทำได้ไม่เคยทำอะไรขนาดนี้ก่อน คนมา โอ้โหหัวใจกระเด็นข้างนู้นได้เงิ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 นเก็บไม่ถูกแล้วจังหวะนี้ครับเก็บเงินไม่ถูกแล้วนะครับ ไม่ใช่ภาคบอลนะเว้ย เอาแล้ว โอ้โหเกือบตกไม่สนแหละตรงนี้ อย่าเดินเองสิลูก เดินเองทำไม ผมนี่ลงล่องอย่างเร็ว ลงล่องเพื่อ ตายเฉย ตรงนั้นนี่ตรง แตะหนึ่งแตะสองอุ๊ยแต่แตะสามไม่ได้แตะสามอะไรโดนเองก็จะ It's feel the long way ไม่รู้แหละวันนี้ว่าบินได้บินได้บินได้โอ้โหแจ่มวันนี้ ชิวมาชิวมา โดดมาให้โอกาสโดดแค่นั้นแหละ เจ้าไม่มีสิทธิ์ได้กระโดดอีกต่อไป นะครับเดี๋ยวค่อยเก็บมาเก็บตังก่อน <laughs> เก็บตังก่อนเฉยนะครับนะได้ตังค์อีกแล้ว สงสัยบ้านจะรวย PewDiePie นี่คนติดตามเขานี่40 ล้าน Subscriber นะครับ ชัดเจน ชัดเจนนี่เราได้ ไม่รู้แหละตรงนี้ต้องขึ้นเก็บให้หมดนะครับเก็บไป เกือบตกอีกแล้วเหรอ ต้องกดค้างเพื่อการกระโดดสูงแล้วกดค้างอีกรอบหนึ่งเพื่อการกระโดดกดค้างอีกรอบหนึ่งแล้ว โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเกือบไป เลือด ดื่มด่ำความชุ่มฉ่ำนะครับของจองอะไรขนาดนี้ นะครับมันลงได้หรือเปล่าวะ เสียงอู้จะ เสียง เฮ้ยอยากได้เหรียญกลมได้ไหม ไอเอาเหรียญไปสิวะ โอ้ มันก็โดนหัวนะเฮ้ยโอ้โหสองตัวนี่มัน ขี้โกง โอ้โหโดนหัวเฉยนะครับจังหวะนี้ ฟุกมาได้นะครับเฮ้ย โอ้เลือดเสียไปทั้งสองอันไม่ ไปไงวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โห double kill นะครับ double kill burst นะครับ ออกเสียงให้มันชัดเจน เฮ้ยเดี๋ยวไปไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวลูกอะไร มันลูกอะไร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 ไปแหละไม่สนแล้วจังหวะนี้ โอ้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 อะไรเนี่ยอะไรมันวุ่นวายจังเลยจังหวะนี้ วุ่นวายมากนะครับจังหวะนี้ไม่รู้แล้วลื้อของอันนี้ก็เฉียวหัวเฉียวไปเฉียวมา เฉียวอยู่นั่นแหละนะครับปุ๊ ไปไงวะเนี่ยเฮ้ย นี่ก็ จังเลยจังเลย มันลงร่องได้ไหมวะน่าจะได้นะครับดูโอ้ย ตรงนี้ก็ปีนได้เหรอเพิ่งจะรู้นะครับไม่รู้แหละตอนนี้ไม่รู้อะไรทั้งนั้น นี่อันนี้กิ้งมาหนึ่งสองถังแล้วไม่มีหัวใจให้เราเลยหรอ ไม่รู้รอล่าจงนี้เบิดตูมไปแล้ว วัวระเบิดนะครับระวังนะครับ บ้านใครเลี้ยงวัวระวังจะเจอแบบนี้นะครับ วัวระเบิดนะครับ คือไม่ได้ต้องการอะไรคือต้องการแค่ผ่านไปยูจะปลาวานร่วง ระเบิดด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โหก้มก้ม เส้นชัยสีทองสีทองสีทอง
A subway that leads to the North Pole. Well,
อะไรเนี่ยเขาบอกให้ ลงไปทางอะไรไม่รู้นะครับ
I have no other choice.
วอชเลช โดดลง เดี๋ยว แล้วที่เราลงไปนี้มันตายเหรอวะ What นี่เราเล่นไหนเราเล่นด่านนี้ต่อกันเลยนะครับ พูดจนลิ้นพันกันนะครับ อะไรวะทำไมมาอยู่ในนี้เอ่ย ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น What กระโดดเดินเดินกระโดดกระโดดเดินเดิน New message อีกแล้วนะครับ
Hoots! Where are the pugs?
What เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว หน้านี่เหวอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ะ What the What the เลย ไปแหละ งับไม่โดนหรอกชาตินี้ ชาตินี้จะมีที่ไหน งับเฮ้ยหมูระเบิด เนิร์ดละหมู หมูระเบิด อ๋อ ตรงนี้ปีน เฮ้ยน้ำของลื้อได้หรือเปล่า อุ๊ มันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย มาจากไหน กลับไป ถิ่นเองอยู่ไหนก็กลับไป เอ็นตัวอะไรนี่ อะไรเอ่ย what เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย Slenderman ว้าหนูระเบิด Slenderman Commander Commander Command มีไม้ครับปนอยู่ด้วยหรือ เฮ้ย มาสองตัว เก็บของแป๊บนะครับ จังหวะนี้ไม่รู้แหละ มี เป๊ะเลยเมื่อกี้ฉากสองฉากสาม ไปแหละ โดนจนได้ ปีนขึ้นรถไฟได้ อะไรวะเนี่ย มาสองฝั่ง เหรอ หรืออะไร บอกข้ามา บอกข้ามา เดี๋ยว ใช้พลังเวทมนต์แป๊บ มันจะเหม็นตดตายนะ ได้เป็นตด หนูตายเฉย หนูเฮ้ย เฮ้ย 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 เวทมนต์ เวทมนต์ อ๋อ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย หยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมันนะครับ ตอนนี้เราสามารถ หยุดเวลาได้นะครับ สุดยอดไหมล่ะ ไม่ใช่หยุดเวลาดิเขาบอก ทำให้เวลามันช้าช้า ไอ้นี่มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ประตู ตูอยู่ไหนเนี่ย ตูอยู่ไหน คือรถไฟมันมาแล้ว What the hell เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะ กระโดดเข้าปากไดโนเสาร์เฉย นะครับ ไม่ได้หรอกอย่างนี้ต้องกระโดด ดึงดึงดึง นะครับ นี่ด่านสองก็ตาย 3-4 รอบแล้วเนี่ย อย่างนี้ไปแหละ โอ้โดน ไอ้หนูระเบิด ไอ้หนูระเบิด เนิร์ดละหมู เล่นมุกเดิมอีกแล้ว ที่เก่าจะ อะไรนักหนาวะ ฮะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ น่ารัก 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 ไม่รู้เลยตรงนี้ไอ้นี่มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยพิราบ พิราบนี่มันหมู่ลูกเสือ นายหมู่ลูกเสือเมื่อเรามาร่วมหมู่ ต่างคนต่างรู้กันดีว่าจะมีทุกอย่าง ต้องช่วยกันทำอุ้ยอุ้ยทำไมเป็นว่าเงื้อเงื้อ งานทุกอย่างงาน ได้ง่ายง่ายได้ไม่ใช่ได้ไงนะครับ เหยียบหัวแตกตรงนี้โดดหลบไฟฟ้าโดดกระโดดพอดีจังหวะนี้ ยะยะแล้วไปแหละโอ้เหยียบได้ด้วยได้ด้วยตกนี้ไม่มีที่ไหนในโลกอีกแล้วเฮ้ยหัวใจหัวใจ วัดเดอหัวใจ หยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ วับวับโอจะ โดนจนได้โอสถสภา นี่มันโอสถสภาเฮ้ยนั่นมันทีมฟุตบอลไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ไอหนูระเบิดเนิร์ดแล้วหมูอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ มันโดนเราอีกแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆแล้วก็โดนอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ อันนี้ก็เล่นจังเลยเล่นจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดจะหมด เลือดเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว รถไฟประตูไหนเนี่ยประตูไหน มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันหยุดไปละ What เอาอีกแล้วเหรอ ตึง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 เลยไปแหละ ไม่อยู่แล้วอันนี้มีอันหนึ่งอันนี้มีอันหนึ่ง เจาะจงไปที่ใครสัก คนหนึ่งคนหนึ่ง ไม่คำหนึ่งคน ไอ้นี้ก็ปล่อยพลัง ไฟฟ้าแสงบูมไม่ใช่นั่นมันโดเรมอนเอ้ย <laughs> เดี๋ยวนั่นมันโปเกมอนไม่ใช่โดเรมอนไอ้น้องลืมเหรอ ไม่รู้ยืนอยู่ตรงกลางอ่ะอยู่บนเนี้ยสบายสุด เดี๋ยวอยู่เฉยๆของเรา เราเด้อ รถไฟนานจังวะ รีบมาพลังโตดในตำนาน double kill คัลเลอร์ เฉียวหัวไปแล้วน้องอ้าวโดนเฉยโดนเฉย ไฟฟ้าแสงบูม มาสิแน่จริงเข้ามา เข้ามานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ นี่ก็จะเกรงใจกันจังเลยเนาะ ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจเอ้ยอยากฆ่าไดโนเสาร์มันฆ่าได้ไหม เฮ้ยจะ อาจจะ มันแหลกเฉยเลย เมื่อกี้จะลองฆ่าไดโนเสาร์นะครับ อยากจะลองใช้พลังเวทมนต์ตำนาน ไดโนเสาร์จงตาย เฮ้ยแล้วฆ่าไดโนเสาร์ได้โอ้นี่มันเป็นประวัติ ต้องนับไว้ในสักขีพยาน ว่าเราฆ่าไดโนเสาร์ได้ เราเก่ง เราแก่งไอ้นี่ก็จะระเบิดหนูระเบิดเนิร์ดละหมูอีกแล้วนะครับ มุกนี้มาประจำ มันมาแล้วเอาจะเฉย เจ๊ไหล สุดซอยชิดซอยเลยหนู ชิดซอยชิดซอย ชิดโอชิดซอย ชิดซอยชิดซอยครับพี่ ชิดแล้วเนี่ยเป็นน้าแล้วในชิดไม่เกี่ยว เฮ้ยหัวใจเอือ ว่าเลย มาอะไรนักหนา double kill double kill ออกเสียงสำเนียงให้ถูกนะครับ นี่ มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้ว ไม่กลัวอีกแล้วนะครับ ไม่เคยกลัว กลัว ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวขอแค่อยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม หยุดก่อนได้ไหม ก่อนเจ็ดแซ่ไม่ใช่นะมันเพลง อุ๊ยตังเอียดทองมา ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ นี่ก็จังเลยฮะ ตื้อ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  สวยแล้วมันมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยรถไฟเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ชิลเฮ้ยประตูนี้เปิดพอดีไปแหละ
To the North Pole, baby!
กลับบ้านกันเถอะเรา เกือบไม่รอดนะครับหลังจากตายไปประมาณ100 ตา นะครับ อีกสักด่านหนึ่งจะเป็นอะไรไปนะครับ มันเพื่อดีนะเกมนี้ไม่กล่าวถึงน้ำแข็งแล้วนะครับน้ำแข็งนี่มีอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไอ้ถังโทรมา ไอ้ถังโทรมา เฉย
You defeated my brother.
อะไรพี่ ชายหรือน้องชายวะ
I won't let you get away with this. I've contained your friend Shannon.
ชา น่า
Come and get her if you dare.
นะครับ เป็นไรมากปะ What the on ไม่ใช่นะครับ What sim เอ้ยไอตัวนี้ ฆ่ามันก่อนก่อนที่มันจะฆ่าเรานะครับ เฮ้ย What sim โยเฮ เฮอินโยเฮ เฮ้ยมันลื่นมันลื่นมันลื่นตรงนี้ต้องกลมต้องกลมซ้อมเออจะ ว่าแล้วมันลื่น มันเป็นนะเจิดต้องเข้าใจ มันลื่นไงมันไอตัวนี้แหละมันจะฆ่าเรามันจะฆ่าเรามันจะฆ่าเรามันฆ่าเรามันฆ่าเราฆ่าเรา ฆ่าเรานะครับ มาเป็นสีแล้วนะน้ำ color <coughs> เฮ้ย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  ไปข้างหน้า น่านแข็งตายอีก What the สไล สไล จะ ฆ่าเหรอจะฆ่าเหรอ เอาละจังหวะต้องใช้สมาธิอย่างสูงและงดงาม เดี๋ยวมันมีมาดักข้างหน้า มีมา ดักข้างหน้าอย่าเข้าไปใกล้มันอย่ามันมาแล้ว อยู่สูง อยู่สูงสูงไงสูงไง เฮ้ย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  เฮ้ยเอาแล้วมันกำลังขึ้นตอนมันกำลังขึ้นขึ้นเอาแล้วเอาแล้วขึ้นขึ้น ขึ้นบอกให้ขึ้น เออขึ้นขึ้นมาเร็วเร็ว ตรงนี้ อยู่ไม่สุขแล้วเหยียบหนึ่งตายหนึ่งเหยียบสองตายสาม ไม่ใช่เหยียบสอง What มันลื่น ตรงนี้มันน่าเจิด เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ สำเภาไฟ What โดนจนได้อะ โอ้ เก็บหัวใจก็เหมือนไม่เก็บนะครับ เฮ้ย checkpoint น้ำลายนี่เต็มหน้าจอนะครับออกสำเนียงอังกฤษ checkpoint เออจะ จิ้มตูด บอกได้เลยว่าจิ้มตูดนะครับ เฮ้ยข้างบน อยากไปข้างล่างอ่ะ ดูนั่นสี่เหลี่ยมทอง เฮ้ยเฮ้ยตัวโอ้โห ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ มา ค่าง่ายขึ้นเยอะนะครับนี่เหรียญทองไปกลับบ้าน ผมจะเอาลืมไปมันสโลโบลี่ ดีได้เก็บ checkpoint ได้ ไปแล้วต้อง ตายตั้งแต่เช็ค เราไปตายกันเถอะ อาจจะ ยืนได้ไงวะ จะเก่งเกินไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราจะมา เล่นตรง checkpoint ไปเรื่อยๆ checkpoint นะครับ เราเป็นนัก cast เกมต้องอ่านให้มันเฮ้ยถูกที่ถูกเฮ้ยเดี๋ยวน้ำแข็งพวกนี้มันอาจจะคุยได้ เรียนมาจากอาจารย์คงหมังยี่ขี้หมังยง เดี๋ยวเปลวคาถานี้ไปจากไหนนะครับ เอาละทีนี้เซียน มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว วิ่งไม่ออกละจังหวะนี้ เป็นเดวิดอาชาเวน มันอังเดอาชาเวน หมานี่ตายหมดแล้วเนี่ย บูลลี่ ที่เป็นเกมใช่มือไล่ ไม่ใช่ หรอกเหรอ เอาละไปเหยียบช้าง ต้องไปทำบุญหน่อยนะเนี่ยข้าไปแล้วข้าไม่อยู่ ข้าอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้จะตายแล้ว อังเดอาชาวินนะครับ ปูดเฮ้ย checkpoint เอาไม่ใช่ checkpoint นี่มันเส้นชัย นะครับ part ละสามด่านไม่ใช่สามตา part ละสามด่านนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับ สวัสดีครับ
I will.